สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อที่ 4 ก็คือมัธยฐาน หรือที่เราเรียกว่า Median นะคะ Median ก็คือค่ากลางของข้อมูล คำว่าค่ากลางของข้อมูลก็อย่างเช่น หนูมีนิ้วอยู่ 5 นิ้ว ถูกไหม ครูถามหนูว่าอันไหนคือตรงกลาง ก็ต้องเป็นนิ้วกลางถูกไหมคะ 1 2 3 4 5 ตรงกลางก็คือต้องเป็น 3 เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือค่ากลาง ก็คือตัวตรงกลางนะคะ วิธีการหามัธยฐานของข้อมูลแบ่งออกเป็น 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือหนูเอาข้อมูลทั้งหมดที่หนูมีเอามาเรียงจากน้อยไปหามากให้เสร็จ ข้อที่ 2 หนูหาตำแหน่งของมัธยฐานโดยใช้สูตร Median Median มีความหมายว่ามัธยฐานนะ Median จะเท่ากับ n บวก1ส่วน2 n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด เอามาบวก 1 แล้วหารด้วย 2 จะออกมาเป็นตำแหน่งนะคะ ค่าที่ออกมาโดยการใช้สูตรตรงนี้ออกมามันคือตำแหน่ง สมมุติว่าค่าออกมาแล้วเป็นเลข 3 หมายความว่าตำแหน่งที่ 3 หนูต้องไปนับข้อมูลที่หนูเรียงจากน้อยไปหามากว่าตัวที่ 3 คือเลขอะไร แล้วจึงเอามาตอบเป็นข้อที่ 3 ว่าไล่นับข้อมูลเพื่อหาค่าข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่ง Median ก็คือตำแหน่งที่ได้จากข้อ 2 เอามานับ แล้วเอามาตอบเป็นค่ามัธยฐานนะคะ ซึ่งถ้าจำนวนข้อมูลเป็นเลขคี่หมายความว่าหนูมีข้อมูลทั้งหมดเป็น 5 อย่างเงี้ยค่ะ Median หรือมัธยฐานของหนูก็คือตัวตรงกลาง เรียงเสร็จ ตัวตรงกลางก็จะเป็นมัธยฐาน แต่ถ้าจำนวนข้อมูลของหนูเป็นเลขคู่ ค่า Median หรือค่ามัธยฐานของหนูต้องเอาค่าที่ใกล้เคียงกัน2ฝั่ง เอามาบวกกันแล้วหารด้วย 2 ก็คือหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างว่าทำยังไง ขึ้นตัวอย่างที่ 6 นะคะ ตัวอย่างที่ 6 เขาบอกว่า จงหา Median ก็คือมัธยฐาน คำว่า Median ก็คือมัธยฐานนะ มัธยฐานก็คือค่ากลาง ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะคะ ของข้อมูลต่อไปนี้ เขาให้มานี่ 3 2 4 6 7 9 5 8 8 2 4 ขั้นตอนที่เราจะเอามาหา Median หรือมัธยฐานมีอยู่ 3 ขั้นตอนถูกไหมคะ ขั้นตอนแรกคือ 1 เรียงจากน้อยไปหามาก ข้อที่ 2 คือหาตำแหน่งว่าตัวตรงกลางคือเลขอะไร ข้อที่ 3 คือเอาตำแหน่งที่เราได้มานับ แล้วค่อยตอบเป็นค่ามัธยฐานถูกไหมคะ ในเมื่อเรามีข้อมูลอยู่ทั้งหมดนี้ เราเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาเรียงขั้นที่1นะคะ เรียงจากน้อยไปหามาก ก็เรียงเลยค่ะ ตัวแรกก็คือ2ถูกไหม ตัวที่2ก็คือ2ต่อไปจะเป็น3ถูกไหมคะ แล้วก็4 4 5 6 7 8 8 9เรียงไปก็จะได้อย่างนี้ ถูกไหมคะ ขั้นตอนแรกเสร็จสิ้น พอขั้นตอนที่2ก็คือหาตำแหน่ง หาตำแหน่งของเราใช้สูตร n บวก1ส่วน2 n ของเราคืออะไร n ของเราคือจำนวนข้อมูลที่โจทย์กำหนด หนูก็นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จำนวนข้อมูลของเราคือ 11 เพราะฉะนั้น n ของหนูต้องแทนด้วยเลขอะไรคะ ใช่ เลข 11 นะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะได้มา n ของหนูแทนด้วย 11 นะลูก ก็จะได้เป็น 11 บวก 1 แล้วหารด้วย 2 11 บวก 1 ตรงนี้กลายเป็น 12 12 หารด้วย 2 นะคะ 12 หาร 2 2 2 อะไรเป็น 12 2 6 12 62 เพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ขั้นตอนที่2 คือหาตำแหน่ง ตำแหน่งของมันที่ได้ออกมาคือ 6 มันหมายความว่าค่า Median ที่เราต้องการนะคะอยู่ตำแหน่งที่ 6 หนูต้องกลับไปดูข้อที่ 1 คือเราเรียงไว้แล้ว หนูก็นับว่าตัวที่ 6 คืออะไร 1 2 3 4 5 และ 6 เพราะฉะนั้น ค่า Median ของข้อนี้ก็ตอบเลข 5 ได้ไหมคะ ก็ตอบเลยเป็นเลข 5 แต่อย่าสับสนนะ ข้อ 2 คือตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งของมันคือตัวที่ 6 หนูต้องไปนับมาก่อนว่าตัวที่ 6 คืออะไรถึงจะเอามาตอบนะคะไปขึ้นข้อที่ 2 ตัวอย่างที่ 7ตัวอย่างที่ 7 นะคะ น้ำหนักคน 8 คนมีดังนี้ 55 54 42 55 45 42 57 62 60 45 แล้วก็ 53 จงหามัธยฐานของน้ำหนักคนเหล่านี้ มัธยฐานอีกแล้ว เมื่อเขาพูดถึงมัธยฐานหนูต้องนึกถึง 3 ข้อ ข้อแรกคือเรียงจากน้อยไปมาก ข้อ 2 คือหาตำแหน่งจากสูตร n บวก1ส่วน2 เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว ข้อ 3 คือหนูเอาไปนับว่าตัวที่เราได้ตำแหน่งคืออะไรเอามาตอบเป็นมัธยฐานเพราะฉะนั้นมาเริ่มขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเรียงจากน้อยไปหามาก น้อยสุดของเราคือ 42 45 45 มี 45 2 ตัวก็ต้องเขียน 2 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น 53 55 57 60 62 ได้มาเป็นอย่างนี้ เมื่อเรียงเสร็จเรียบร้อยจากน้อยไปหามาก เข้าขั้นที่ 2 คือหาตำแหน่ง หาตำแหน่ง ใช้สูตร n บวก1ส่วน 2 n ของเราคืออะไร n ของเราคือจำนวนข้อมูลที่โจทย์กำหนด ข้อนี้เขาให้มีมากี่จำนวน 8 จำนวน เพราะฉะนั้น n ของหนูก็แทนด้วยเลข 8 บวก 1 แล้วหารด้วย 2 8 บวก 1 กลายเป็น 9 9 หารด้วย 2 จะได้เท่าไหร่ 2 4 8 2 50 เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ที่ 4 กว่าๆนะคะ ก็คือ 4.5 คำว่า 4.5 เมื่อกี้ที่เราได้ นี่ตรงนี้นะคะ นี่ดอกจันสีเขียว เขาบอกว่าถ้าจำนวนเป็นเลขคี่ Median จะอยู่ตรงกลาง ก็คือตัวอย่างที่ 6 อันนี้ Median อยู่ตรงกลาง แต่ตัวอย่างที่ 7 ข้อมูลของเราเป็นเลขคู่ ก็คือข้อมูลของเราเป็นมีทั้งหมด 8 จำนวน เขาบอกว่า Median คือค่าเฉลี่ยข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง ทีนี้ ตรงกลางไหนล่ะ เราบอกว่าเราได้ตำแหน่งมาคือ 4.5 หมายความว่า Median ของเราก็อยู่ระหว่างจำนวนที่ 4 กับตัวถัดไปคือจำนวนที่ 5 เพราะฉะนั้นหนูมาดู 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้น Median ของหนูมันอยู่ตรงกลางตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ มันคือ 4.5 การหา 4.5 หนูหาค่าเฉลี่ย การหาค่าเฉลี่ยก็คือเอา 2 ตัวนี้มาบวกกัน แล้วหารด้วย 2 จึงจะได้ตรงกลาง ก็คือเอา 53 บวก 55 หารด้วย 2 53 บวก 55 หาร 2 มันได้เป็น 108 หารด้วย 2 108 หารด้วย 2 นี่ 2 5 เป็น 10 2 4 เป็น 8 เพราะฉะนั้นค่า Median ของหนูตอบ 54 ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ คือค่า Median ก็คือค่ามัธยฐาน ได้ไหมคะ ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างที่ 8 ต่อกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 8 นะคะ หนูต้องทำความเข้าใจว่าโจทย์เขาให้โจทย์แบบนี้มา มันหมายความว่าอย่างไร ตัวอย่างที่ 8 เขาบอกว่าเขาให้ตารางมาค่ะ มีตาราง 2 ช่องที่มีความหมายคือตารางช่องที่เป็นคะแนนที่ได้ กับตารางช่องที่เป็นจำนวนนักเรียน หนูมองออกไหมว่าเขาให้มาแบบนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคะแนนที่ได้คือ 12 จำนวนนักเรียนที่ได้มี 1 คน คะแนนที่ได้ 15 จำนวนนักเรียนที่ได้มี 5 คน คะแนนที่ได้มี 18 จำนวนนักเรียนที่ได้มี 3 คน เพราะฉะนั้นเขาถามหาอะไร เขาถามหาว่ามัธยฐานของคะแนนที่นักเรียนได้เป็นเท่าไหร่ มัธยฐานพูดถึงมัธยฐานนึกถึง 3 ข้อเมื่อกี้ ข้อแรกคือเรียงจากน้อยไปหามาก ข้อที่ 2 คือหาตำแหน่งหาได้จากสูตร n บวก1ส่วน2 ข้อที่ 3 คือเอาตำแหน่งมาหาว่ามัธยฐานจริงๆมันอยู่ตรงไหนนะคะ อันแรกคือเรียงจากน้อยไปหามาก หนูดูนะ 12 มีแค่ตัวเดียวนะคะ 15 มี 5 คน 5 คนก็ต้อง 5 ตัว 18 มี 3 คนก็ต้อง 3 ตัว เพราะฉะนั้นข้อมูลหนูต้องเป็น 12 ตัวหนึ่ง 15 5 ตัว 1 2 3 4 5 นี้เรียงจากน้อยไปหามากนะคะ แล้ว 18 3 ตัว จะได้เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นขั้นที่ 2 คือหนูหาตำแหน่งของมัธยฐานหาได้จากสูตร n บวก1ส่วน2ค่า n ของหนูก็คือค่าว่านักเรียนของเรามีกี่คน ถ้านักเรียนของเรามีกี่คน n ก็คือเท่านั้น 1บวก5บวก3ได้เท่าไหร่เอ่ย 9 เพราะฉะนั้น n ของหนูก็คือเลข 9 ได้นะคะ เอามาแทน 9บวก1หาร2 9บวก1กลายเป็น 10 10 หารด้วย 2 เหลืออะไรคะ เหลือ 5 5 ไม่ใช่มัธยฐาน แต่ 5 คือตำแหน่ง หนูก็ต้องไปนับว่าตำแหน่งที่ 5 ของหนูคือเลขอะไร 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นตัวนี้คือมัธยฐาน เพราะฉะนั้นหนูต้องตอบมัธยฐานของหนูก็คือ 15 นั่นเองค่ะ ได้ไหมคะ มัธยฐานง่ายค่ะ มัธยฐานคือค่ากลางตัวตรงกลาง แต่หนูต้องเรียงข้อมูลก่อนนะลูก ได้ไหม ถ้าได้แล้วเราจะมาทำแบบฝึกที่ 5 กัน แบบฝึกที่ 5 นะคะ ข้อแรก คะแนนสอบคณิตศาสตร์นักเรียนมีเท่านี้จงหามัธยฐาน หนูก็เรียงให้เสร็จก่อนนะลูก เรียงเสร็จแล้วหา n บวก1ส่วน2หาตำแหน่ง แล้วขั้นที่ 3 ก็คือ เอาตำแหน่งไปนับดูนะคะ ข้อที่ 2 คะแนนสอบภาษาไทยของนักเรียน 6 คน เป็นเลขคู่นะ อย่าลืมนะ 6บวก1อย่าลืมนะ เป็นเลขคู่นะคะ ค่าตำแหน่งมันจะต้องเอาเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ เหมือนในตัวอย่างนะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ของเราเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายรายวันเป็นบาทของนักเรียน 10 คนเป็นดังนี้นี่ จงหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้และมีนักเรียนกี่คนที่มีค่าใช้จ่ายรายวันมากกว่ามัธยฐานที่หาได้ ขั้นแรกคือหนูต้องหามัธยฐานให้เสร็จก่อนเขาถามหามัธยฐาน มัธยฐานหนูก็ทำ3ขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้นะคะ หาเสร็จแล้วหนูจะได้มัธยฐานมาว่าค่ากลางของข้อมูลชุดนี้คือเท่าไหร่ เมื่อได้มาแล้วสมมุติว่าครูได้มาคือ 20 สมมุตินะ มัธยฐานครูได้มาคือ 20 เขาถามต่อว่าและมีนักเรียนกี่คนที่มีค่าใช้จ่ายรายวันมากกว่ามัธยฐาน เมื่อกี้ครูสมมุติให้มัธยฐานของครูเป็น 20 นี่คือเรื่องสมมุตินะ หนูต้องไปหามานะคะ เขาถามมากกว่า หนูก็นับว่า มีกี่คนที่มากกว่า 20 ก็นับ 1 2 3 4 5 ถ้ามัธยฐานของหนูคือ 20 ตรงนี้หนูก็ตอบว่ามีนักเรียน 5 คนที่มีค่าใช้จ่ายรายวันมากกว่ามัธยฐานที่หาได้ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 2 คำตอบนะ ขั้นแรกหามัธยฐานแล้วเอามัธยฐานมาหาคำตอบข้อที่ 2 ได้นะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้อย่าลืมส่งให้ตรงเวลานะคะ สวัสดีค่ะ